สวัสดีครับ ผม EraGon นะครับ วันนี้จะมารีวิว ID ที่ 58 นะครับ ID 1 ดาวแดงนะครับ มาดูสถิติกันก่อนนะครับ สถิติครับ อัตราการชนะ 42,000 แพ้ 19,000 นะครับ Victory Rate 68% Kill Rate 1.6 ครับ Mission 5,001 อัตราความแม่น 6%อัตราการอยู่รอด 68%ครับ Headshot อยู่ที่ 29,000 นะครับ EXP อยู่ที่8,200,000 ครับ อีก1.8 ล้านนะครับ จะเลื่อนเป็น 2 ดาวน้ำตาลนะครับ SP มีอยู่ 17,000 นะครับ ของไอเทมไม่เหลือแล้วนะครับ ก็จะเหลือเนี่ยครับ เซตเสือนะครับแบบ 30 วันนะครับ 1 เซต แล้วก็เซตสงกรานต์แบบ 7 วัน 1 เซตนะครับ แต่มาดูปืนนะครับ ปืนรับแล้วมีประมาณ100กว่ากระบอกเลยนะครับ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ นี่ครับมีปืนทองนะครับ ถาวรนะครับ ตัวนี้100นัดถาวร หาไม่ได้แล้วนะครับ ตู้ถูกนำออกไปแล้ว รถ M4 ครับถาวรครับ ปืนจากกิจกรรมออนไลน์นี่มีเกือบครบ น่าจะครบนะครับ ที่ดูคร่าวๆแล้ว ปืนจากกิจกรรม 8 ปีมีครบครับ ARC A3 แล้วก็ AWP นะครับ โอสเกล PSG ก็มีครับ QT M4 AK ม้า Viper M4 ถาวรครับ ปืนกีตาร์นะครับก็มีครับคอบบ้า PSG ครับ นี่ครับมี AK เงินนะครับ ใช้ยอดเติม 4,000 บาทหรือ 160 point แลกมาด้วยนะครับ แล้วก็แชมเปี้ยน M4 ก็มีครับ นี่ครับคาโม M4 ก็มีครับ ฟอร์เซน M200 ปืนประจำยศมีครบนะครับ โป M4 ครับก็มีฮนุมาน M4 ก็มีครับ โป AK บวก7โป M4 บวก10นะครับ A ก็มี M4 ดำครับบวก10 A นะครับ เป็นไฟฟ้านะครับ ครับตระกูลโปนี่มีครบเลยนะครับที่ดูมาฟอร์เซน MR73 ก็มีนะครับ ID นี้จะมีอายุอยู่ราวประมาณ 4 ปีนะครับ ก็จะเป็นมีได้เซตขวานเงินนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจ ID นี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook EraGon One Piece นะครับ หรือว่าติดตามผลงานที่กลุ่ม SF โมมันหานะครับ ขอฝากเรื่อง Facebook ปลอมไว้ด้วยนะครับ ให้ระวังกันด้วยสำหรับการรีวิวก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ